สวัสดีพวกเวทุกคนด้วยนะวันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลโคตรเจ๋งเสี่ยเฮงเขาบอกมาอย่างคอนย่าสปอร์กะกาเซียนสเต็ปที่แม่งนัดหวดกันในศึกตุรกีซูเปอร์ลีกประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์เวลา 20 นาฬิกาตรงมาที่เจ้าบ้านคอนย่าสปอร์กันก่อนยังคงเหมือนคนเดินตกท่อบ่อยครั้งสะดุดจริงจังพังไม่เป็นท่าไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือนก็มีโอกาสจะสะดุดสูงมากมายแต่เกมนี้เปลี่ยนหลายตำแหน่งนะหวังจะเอา3แต้มแน่นอนมาที่ทีมเยือนอย่างกาเซียสเต็ปผลงานแม่งยังเพี้ยนไม่ต่างกับเจ้าบ้านดีมาหน่อยก็คือทยอยเก็บแต้มได้บ้างแม้ผลงานในสนามจะไม่น่าเปรมปรีแต่เกมนี้โค้ชบอกรอใส่ยับจับ3แต้มเกมนี้ยงว่าคอนย่าน่ามานะ ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปในโยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โยงด้วยเถิด